อิเละเขะขะเลอะเทอะขี้หมงขี้หมาขยงขยะเต็มวัดอย่างนี้ถือว่าไม่สอดส่องทั้งตัวเองและวัดวาอาราม รวมทั้งคนที่อยู่อาศัยญาติโยมไปมาก็ต้องคอยสอดส่องดูแลเขา ศรัทธา ต้องนำมาซึ่งศรัทธาให้กับญาติโยม อะไรก็ตามที่ทำให้เขาศรัทธาถดถอย ประพฤติชั่วประพฤติเลว ผิดวินัย ก่อกรรมทำเข็นทำผิดอาญาดังที่ปรากฏ อย่าให้มีและสุดท้ายนั้นก็คือ สืบสานเพราะเป็นพระนั้นจะต้องสืบสานให้กับ พระพุทธศาสนาต่อไปถ้าเราเป็นพระมัวแต่ประพฤติเลวประพฤติชั่วแปลว่า เรากำลังตัดรอนพระศาสนาเราจะต้องให้ศาสนานี่มันสืบต่อไปชั่วลูกชั่วหลานชั่วกันปราวสารมันก็อยู่ที่เราผมคาดหวังแค่นี้ส่วนเบื้องหลังของท่านท่านจะพ่ายแพ้ต่อ เรื่องนู้นเรื่องนี้ประพฤติชั่ว อะไรต่อมีอะไรเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปรับรู้ผมหวังใน5ข้อนี้พอแล้ว และผมก็อยากให้สาธุชนคนไทยทุกคนนะครับอย่าคาดหวัง จนเราทุกข์ร้อนทุรนทุรายยังไงยังไง พระ ถ้าไม่ใช่ผู้วิเศษก็ต้องแพ้หนองน้อยเท่ารอยตีนโค